ກໍເປັນแอมป์ขยายเสียงรุ่นเก่า เบิ่งกามันยี่ห้อมัน NAKOYA รุ่นเก่าได้เนี่ย เบิ่งหน้าตา ก็สิมาเสียบให้เบิ่งว่าอาการมันเป็นแนวใด อาการของมันก็คือไฟเข้าเลย บัดนี้ลองเปิดเบิ่ง อันนี้เปิดละ พัดลมด้านหลังมันปินอยู่ตลอด บ่ว่าจะมอดหรือว่าจะปิดจะเปิดจะใดมันก็ปินตลอด นอกจากจะต้องถอดปลั๊ก ซูมภาพมาเห็นดอก LED ใกล้ๆ เบิ่งเดิม ตอนนี้มอดสวิตช์แล้ว บัดนี้สิเสียบปลั๊กเบิ่ง สังเกตดอก LED เห็นบ่ มันกระเพื่อมปึ๊บบัดหนึ่ง ก็แสดงว่าไฟเข้าแล้ว ก็เป็นอาการยอดฮิตของแอมรุ่นนี้เลย ส่วนใหญ่ก็แม่นซีไมล่า หรือว่าซีเซรามิก ก็แล้วแต่ผู้จะเอิ้น ที่ว่าคร่อมอยู่กับสวิตช์ มันมักจะช็อต สิวัดให้เบิ่ง เห็นบ่ช็อต แต่ว่าบางเทื่อสวิตช์มันติดเลยก็มี ฉะนั้นแล้วเขาจึงจะหนีบเอาซีเซรามิกตัวนี้ออกก่อน ตัดออกว่าแล้วก็เอามาแทกทางนอก เอามาแทกทางนอกว่าซีช็อตบ่หรือว่าสวิตช์มันค้าง ตอนนี้ตัดออกมาละ แล้วก็ใช้โอห์มมิเตอร์วัดเบิ่ง ก็ตั้งใส่คูณ10บัดนี้สิวัดเบิ่งว่ามันช็อตบ่ ถ้าโอห์มขึ้นก็แปลว่าช็อต ปกติแล้วซีไมล่านี่มันจะโอห์มขึ้น แปลว่าช็อตแล้ว ปกติแล้วซีเซรามิกแบบนี้มันจะเข็มมิเตอร์มันจะบ่ขึ้น ถ้าขึ้นมันก็จะขึ้นกระดิกนิดเดียว แต่ว่านี้ขึ้นเกือบจำสเกล ถือว่าช็อตแล้ว บัดนี้มาเบิ่งสวิตช์ มาเบิ่งสวิตช์ บัดนี้เสียบปลั๊ก ตอนนี้สวิตช์มันยังมอดอยู่ ໄຟບໍ່ເຂົ້າ ເປີດສະວິດ ເປີດສະວິດແລ້ວໄຟຈຶ່ງເຂົ້າ ກໍສະແດງວ່າສະວິດຍັງດີຢູ່ ເບິ່ງພັດລົມ ສັງເກດພັດລົມ ເປີດ ຊູມພາບ ສັງເກດພັດລົມ ເປີດ ເຫັນບໍ່ ພັດລົມປິ່ນ ພັດລົມລະບາຍຄວາມຮ້ອນປິ່ນ ມອດມັນກໍປິດ ເປີດໃໝ່ ກ່ອນໜ້ານີ້ມັນປິ່ນຕະຫຼອດ ກໍເກີດຈາກຊີເຊຣາມິກຕົວນີ້ ທີ່ວ່າເຂົາເຈົ້າໃສ່ມາເພື່ອກັ່ນຕອງຄື້ນທີ່ວ່າເປັນສັນຍານລົບກວນຂອງໄຟ AC ໄຟບ້ານ ບໍ່ໃຫ້ອອກລຳໂພງ ແຕ່ວ່າມັນກະຊັອດແລ້ວ ແລະຕອນນີ້ຂ້ອຍກໍຫາຕົວໃໝ່ມາ ທີ່ວ່າບໍ່ຊັອດ ຕົວໃໝ່ທີ່ບໍ່ຊັອດມາແທກໃຫ້ເບິ່ງ ເຫັນບໍ່ ມັນຈະບໍ່ຂຶ້ນເລີຍ ເຂັມມິເຕີຈະບໍ່ຂຶ້ນ ຕົວນີ້ຄ່າມັນແມ່ນ 15 ນາໂນ ຕົວເກົ່າມັນ 10 ນາໂນ ແຕ່ວ່າຊິໄປຫາຄ່າເກົ່າມັນຫາບໍ່ໄດ້ ຫາຍາກ
ว่าแน่กูบ่เฮ็ดเฮ็ดจะซบมัน
ກໍຈະໃສ່ເຂົ້າໄປເລີຍ
ซบเอาไปเมียนแม่เด้อ
ກໍຕ້ອງຈອດຕະກົ່ວໃສ່ບ່ອນຕໍ່ຊະກ່ອນ ແລ້ວຈັ່ງຄ່ອຍເອົາຊີເຊຣາມິກມາຈອດໃສ່ ແລ້ວກໍຈອດຊີໃສ່ ກໍພະຍາຍາມແປງຂາໃຫ້ມັນຊື່ ກໍມັນເປັນຊີເຊຣາມິກທີ່ວ່າເພິ່ນໃສ່ມາເພື່ອປ້ອງກັນຄື້ນລົບກວນຈາກໄຟ AC ທີ່ວ່າມັນມານຳໄຟ AC ກໍຈອດຕົວໃໝ່ຊະລະ ວັນນີ້ຊິມາລອງເບິ່ງ ຕອນນີ້ກໍຖືວ່າໃຊ້ງານໄດ້ປົກກະຕິ